ปฐมพงษ์ฉันจะตายอยู่แล้ว คุณยังจะมา beatbox อยู่อีกเหรอ
แคแด โซเชียลสนุกจังโว้ย ขอบคุณสมาชิกทุกท่าน มีสติ๊กเกอร์ลายหลายแบบให้ช็อปด้วยนะคะ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปชอบแบบไหนเลือกได้เลยจ้า
ช่วยกด subscribe ให้กับช่อง VRZO Channel หน่อยนะครับผมมาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ กด subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พระเจ้าช่วย oh my god และแล้วหนึ่งในฝันที่ผมฝันมาตั้งแต่เด็กว่าอยากได้มันจริงมันเกิดขึ้นบนโลกเราแล้วครับผม นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์บินได้ มันมาแล้ว หน้าตายังไง มาดูกันครับผมจากเพจครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น นี่ครับผมเขาบอกว่า ญี่ปุ่นล้ำไปอีกขั้น ผลิต hoverbike มอเตอร์ไซค์บินได้ขายแล้ววันนี้วันแรก หน้าตาแบบนี้ครับ oh my god มันเท่มากจริงๆนี่ โอ้โหโคตรเท่เลยครับผมหน้าตาอย่างนี้นะเขาทดลองขับจริงแล้วครับผมโอ้โหสุดยอดแห่งความเท่เลยนะรายละเอียดนะเขาบอกว่าเจ้ามอเตอร์ไซค์อันนี้นะครับผมมีพัดลมขนาดใหญ่ 2 ตัวนะครับอยู่ตรงกลางนะครับผมทำให้รถลอยตัวในอากาศได้นะครับพัดลมด้านหน้าและด้านหลัง 4 ตัวเนี่ยทำให้เคลื่อนที่ไหวมีเสถียรภาพนะครับมีความยาวอยู่ที่ 3.7 เมตรนะครับกว้าง 2.4 เมตร หนัก 300 กิโลกรัมนะครับโหหนักนะแต่บินได้เก่งว่ะทำความเร็วสูงสุด 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุ้ยเร็ววะเนี่ยบินได้สูงสุด 40 นาทีนะครับผมใช้น้ำมันร่วมกับไฟฟ้านะครับผมแต่มีเป้าหมายที่จะผลิตแบบไฟฟ้า 100% ในปี 2025 โดยประธานบริษัทนะครับผมเขาบอกว่าโดยเจ้ามอเตอร์ไซค์บินได้คันนี้นะครับผมมาเริ่มขายแล้ววันนี้วันแรกนะครับผมแค่คันละ 77.7 ล้านเยนหรือ 22.6 ล้านบาท ใครมีเชิญใครใคร่ซื้อส่วนผมมีแต่ความใคร่ส่วนความมียังไม่มีเอาไว้ก่อน <laughs> มีแค่200 คันนะครับป่านนี้หมดแล้วมั้งเนี่ยลองเข้าไป search ดูกันแล้วกันนะครับผมมาเท่จริงๆฮะสุดยอดไปเลยอ่ะไปอันต่อไปดีกว่าครับเจ้าเพจรักหมาแต่บ้าแมวเป็นเหมือนน้องแมวครับผมฮะไหนดูซิ นั่นแขนเหรอ นั่นแขนแมวเหรอโอ้โหดูกล้ามซะก่อนแล้วหน้าอย่างเอา หน้าโคตรเอาเรื่องชอบคอมเมนต์ครับพันนี้ไม่กัดค่ะมันต่อย โหดใช่ไหมอันต่อไปจะเป็นเรือทหารมาโยโกฮามะเป็นแคปการสนทนาครับชวนกันไปกินหมูกระทะไหน2 ทุ่มไปกินหมูกระทะกันไม่มีตังค์อ่ะไม่เป็นไรนั่งดูเรากินก็ได้ กูนึกว่าจะเลี้ยงอ๋อไม่อ่ะแค่อยากมีเพื่อนคุยด้วยแต่ไม่เลี้ยงดีครับพูดตรงๆตั้งแต่ต้นอันต่อไปอันนี้จากใน TikTok ครับผมมาจากคุณตุนจูนอาการเป็นยังไงทำไมไม่พูดโอ้เกี่ยวกับน้องชิวาวาครับผมผมรักหมาพันธุ์ชิวาวามากไหนดูสิ อุ้ยโดนฉีดยาโดนฉีดยา
โบลิ่งนั้นชอบกินไก่ แต่โบลิ่งนั้นไม่ชอบกินไข่โบลิ่งกินแต่ของดีๆกินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอี
น้องเป็นไร ตาเหลือกแล้วโอ้ยตาจะหลุดแล้ว
โบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบแกงใบโบลิ่งบอก
ตาจะหลุดแล้ว จะหน้ามัน
ยังเป็นสมุนไพร
คนน่าสงสารตาจะหลุดแล้วลูกอันต่อไป จ้าเพจแตงดุมเป็นเหมือนแบบแฟนสาวป่วยครับผมมาโคม่าหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็มีแฟนหนุ่มนั่งร้องไห้อยู่ข้างๆครับแคปชั่นบอกว่าปฐมพงษ์ฉันจะตายอยู่แล้วคุณยังจะมา beatbox อยู่อีกเหรอ สรุปไม่ใช่ร้องไห้สรุปแล้วปฐมพงษ์ beatbox อยู่ เธอจะไม่เป็นไร ฉันหวังให้เธอฟื้น ปฐมพงษ์เอ้ยไป beatbox ทำไมแล้วอันต่อไปจะเพแบลซาดควันหลงจากฮาโลวีนครับผมฮะไหนเขาบอกว่าผีมีกี่ประเภทรู้แล้วจะขนลุก ขนลุกขนาดไหนมาดูซิผีทั่วไป โอเค ผีฟ้า ชอบคอมเมนต์ครับผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นลำโอ้ไปเช็ครุ่นได้เลยเนี่ยร้องเพลงนี้ได้เนี่ยโอ้อย่างดักแก่ผีพรายนั่นผีพายไม่ใช่พรายผีเปรตนั่นเป็ดกูต้องตบให้ทุกอันเลยผีปอบไม่ต้องคิดมากนะเขาแค่ไม่รักมึงเท่านั้นเองผีปลอมต้องตบให้ทุกอันเลยเว้ยผีทะเล นั่นผีทาเลจะไปทาเลทำไมกินสิกินผีดิบนั่นดิบผีลูกกรอกเอาเข้าไปผีมีลูกแล้วจับลูกไปกรอกน้ำผีขี่กรถูกต้องนะครับผีขี่กรผีเซ็นงานพรีเซนงานไอ้กูตอบให้อ่ะมีอีกไหมผีภาคษาพิพากษามีอีกเหรอผีทาโกรัสผีทากอรัสยังตามมาหลอกหลอนอีกเหรอโอ้ยเกลียดมากตอนเด็กผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันศึกษาฐานขวด ไปด่วนๆเลยผีเสดิร์ดโอ้ยผีเสดิร์ดผีไม่มีลุยไปตองมีแต่นี่ก้อนโต ฝืนนะมันฝืนมากเลยเอ้ยแต่อันนี้คนกดไลค์เยอะมากผีน้องขอโทษนะเราคิดว่าเคยแค่พี่ชาย อันนี้น่ากลัวสุดเจ็บสุดด้วยผีเวดดิ้งเอ้าไหนบอกผีน้องเฮียแต่งแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยกูเหนื่อยเรื่องต่อไปด้วยครับจากใน TikTok ครับครับ5เพื่อนที่ดีคือถ่ายก่อนช่วยถ่ายอะไรช่วยอะไร โอ้โอ้หงายโอ้เอ้ยมึงช่วยกูด้วยมึงช่วยกูด้วยกูหงายกูหงายกูลุกไม่ขึ้น เพื่อนที่ดีถ่ายก่อนเดี๋ยวอดเก็บเอาไว้แชร์ในกลุ่มเอาไปแบล็กเมย์ความโง่มันอันต่อไปจากกลุ่มเคาน์เตอร์ฟิกเกอร์ไดโอลามาแคปชั่นโอไมวะโมชินเดรุนายไปโอไมวะใส่ใครไหนเป็นภาพพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับยืนกำหมัดอยู่แล้วก็ <laughs> ไอ้หนู ออกมาห่างๆไอ้หนูจะไม่พูดซ้ำแล้วนะไรเหรอทำไมอ่ะก็ของเล่นเอาไว้เล่นนะบอกให้ออกมา จะซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะมึงอันต่อไปจากใน TikTok ครับอาวัตคนละชลบเป็นเหมือนคลิปพี่คนหนึ่งไม่รู้จะทำอะไรครับไหน
Внимание! Марш!
อย่าไปเลียนแบบนะเลวเกินอันเนี้ยกูไม่ได้ถามกูไม่ได้อยากรู้คำตอบเลยว่า4 คูณ 4ได้เท่าไหร่ไม่อยากรู้อย่าจำไปทำกันนะเดือดร้อนคนอื่นกันนะโดนปรับไม่รู้ตัวเด้อเดี๋ยวก่อนแล้วประเด็นคือมึงคูณผิดด้วยพี่มันต้อง16แม่งเขียน8เฉยไม่ได้บวกโอ้ยจะแกล้งคนอื่นแล้วยังโง่อีกเวน ต่อไปจาเพนุ่มจืดแคปชั่นถอยไปให้ไกลที่สุดถอยไปไหนว่ามาเดินหน้าขึ้นเนินถอยยาวๆเรามีคนที่ชอบอยู่แล้ว <laughs> ใส่เกียร์ ยาวๆถอยยาวแล้วต่อไปจะเบเรียเซอร์แคปชั่นสภาพหน้าตัวเองตอนปัดขนตา อันนี้จริงสังเกตละเพื่อนๆสาวๆอะไรอย่างงี้นะเวลาปัดขนตาปากต้องเบ้มุกนี้เห็นครั้งแรกในพี่โน้ตอุดมครับพี่โน้ตอุดมเอาไปแซวในเดี่ยวไหนสักเดี่ยวหนึ่งนานมากแล้วเดี่ยวอะไรไม่รู้เรื่องแบบว่าปัดขนตาต้องปากเบ้ ไม่รู้เพราะอะไรไม่มีเหตุผลแต่ปากต้องเบ้อันต่อไปจากคุณอัครพลเป็นเกี่ยวกับลูกคุยกับแม่ครับว่าแม่บอกถูกหวยเดี๋ยวซื้อให้กู รอไปเหอะแค่คิดจะอยากได้อะไรแล้วแม่บอกถูกหวยเดี๋ยวซื้อให้รอยันแก่ต่อไปจากคุณพีพีเพื่อ567แคปชั่น Squid Game เวอร์ชันไทย ฮะ
คือลือน่ะ ไอ้สัส เอ้ย ตายแล้ว
มึงไม่รอดแน่ มึงไม่รอดแน่พี่เอ๋ย
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ไอ้มึงยำไปเรื่อยอะพี่ก็แกะเลยสิคะอะไรอย่างงี้โอ้ยต่อไปจากคุณบุษคร2207แคปชั่นวิธีจ่ายตังค์ยังไง สามัคคีมากเรียกธรรมดาโลกไม่จำบางครั้งพี่ๆไม่ได้ยินตบมือซะเลย ทีมเวิร์กมากรู้เลยแก๊งนี้แก๊งลีด <laughs> โอ้ยพอเหนื่อย New Swordman นะครับผมมากระบี่เยอะยุทธจักรนะครับผมมาถ้าเกิดใครชอบแนวกำลังภายในแล้วก็เป็นแฟนของกิมยงนะครับคุณพลาดเกมนี้ไม่ได้เลยนะครับลองไปดาวน์โหลดมาเล่นกันดูนะครับผมในลิงก์ที่ description นี้เลยนะครับผมกดตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เปิดแล้วนะครับผมไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมว่าวันนี้เรามีแจก QR code จากแฟนโทเค็นกันนะครับผมมาพร้อมยังครับผมพร้อมสแกนนะครับ3 2 1 สแกน เหรียญ fan token เก็บไว้ดีๆ ใครมาก่อนได้ก่อนได้เยอะนะครับผมมาและเหรียญ fan token เก็บไว้ดีๆนะครับผมมาในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะนำไปใช้ใน Marketplace ของ fan token ได้ รวมไปถึงเราจะมีเกมของ fan token ด้วยนะครับผมที่สามารถใช้เหรียญ fan token ในการเล่นได้นะครับผมเก็บไว้ดีๆเลยนะฮะแล้วก็แค่ใครอยากได้ fan token อีกนะครับผมแจกทุกวันที่ InstaGram ของผมครับปลื้ม_official ไปกดติดตามมาได้เลยนะครับผมจะแจกใน IG Story ทุกวันครับผมฮะไปกดติดตามได้เลยนะฮะแล้วก็สำหรับใครอยากส่ง fan art กันเข้ามานะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมอัพโหลด fan art ของคุณที่ InstaGram ของคุณพร้อมแท็กให้ที่ InstaGram ผมและติด #ปลื้ม fan art ครับเท่านั้นเองเราก็จะเอามาออกกันในรายการแบบนี้นะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมพี่ตอนอื่นจากรายการโซเชียลสนุกจังโว้ยอยู่นะครับไปกดดูกันได้เลยนะครับส่วนตรงนี้คือกด subscribe นะครับฝากกดให้กันด้วยนะครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะฮะสวัสดีครับบาย